สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับยายอีกคือเก่านั่นล่ะจ้า มื้อนี้ยายก็มีเมนูมานำเสนอ กะเป็นแกงไก่เนาะจ้ะพี่น้องจ้า แกงไก่ใส่หน่อไม้น่ะเป็นแกงกะทิเนาะจ้ะเนาะก็บ่ได้มีหยังมากมายเนาะจ้ะพี่น้องเนี่ยล่ะพี่น้องจ้า แล้วก็นี่จ้ะกะทิก็เป็นกะทิกระป๋องคือเก่าหั่นล่ะจ้ะอืมก็หาแบบกะทิสดคือบ้านเฮามันก็ลำบากเนาะจ้ะพี่น้อง ก็มีแบบใดก็ประยุกต์เอาแบบนั้นเลยจ้ะง่ายๆสไตล์ยายคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไป เฮ็ด พร้อมๆกันเลยจ้า ตามยายไปเลยจ้า ขั้นตอนแรกเฮาก็เตรียมมาผัดพริกแกงกันเลยจ้ะพี่น้อง ยายก็สิใส่น้ำมันลงไปหน่อยนึงนะจ้ะ เพื่อที่ เนี่ยจ้ะ เพื่อที่จะผัดพริกแกง พริกแกงมื้อนี้เป็นพริกแกงซื้อเอาจ้ะพี่น้อง บ่แม่นพริกแกงยายตำคันยายกินเองยายก็สิตำเอาเนาะจ้ะเนาะแต่ว่านี่เฮ็ดให้พ่อบ้าน ก็เลยต้องใส่อ่า พริกแกงตลาดเนาะจ้ะเนาะซื้อ ที่เขาเฮ็ดขายมันบ่เผ็ดแห้งจ้ะ พ่อบ้านกินได้ ก็สิ พอพริกแกงเริ่มหอม เนี่ยจ้ะ เหยาะลงไปเลยจ้ะ ผัดกะทิ ไฟอ่อนจ้ะพี่น้อง เหยาะลงไปอีกน้อยนึง เสร็จแล้วจ้า ไก่ลงไปเลยจ้า ไก่นี่ยายเอาอกไก่จ้ะพี่น้อง ถ้ากินเองยายก็สิเอาไก่เป็นโตพุ่นละจังสิแซ่บแต่พ่อบ้าน บ่กินจ้ะ เราสิกินแต่อกไก่ กินเป็นอกไก่อย่างเดียว กินยากอยู่จ้ะ แหมเบิ่งทรงเป็นตาสิเผ็ดแห้งอยู่เด้นี่ เตรียมลงไปเลยพี่น้อง หน่อไม้ หน่อไม้ก็เป็นหน่อไม้กระป๋องนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้า ก็สิเติมน้ำลงไปนะจ๊ะ มะพร้าวเนาะจ้ะพี่น้องลงไป นี่จ้ะ มักไก่ให้สุก เดี๋ยวเรามาเบิ่งหลังจากที่ว่าไก่สุกแล้วเนาะจ้ะเนาะเรามาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยจ้า โอเคจ้าหลังจากนั้นก็สุกได้ พอประมาณแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ก็บ่ได้มีหยังมากมายยายก็สิเอาใบมะกรูดใส่ลงไปจ้า เฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆคือเก่าพี่น้อง นะคะ ซิมก่อนนะจ๊ะ ว่ามันถึงเกลือปะบออย่างประมาณใส่เกลือไปหน่อยนึงจ้ะพี่น้องสูตรบ่ตายโตเด้อจ้า จ้ะ แล้วก็ตามด้วยพริกแดงจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไป เนี่ยจ้ะ กะทิที่เหลือ ราดลงไปเลยกระป๋องหนึ่งยายใส่หมดเลยจ้ะพี่น้อง เร่งไฟขึ้นน้อย ตบท้าย ใบโหระพาเฮานี่แหละจ้ะโหระพานี่ก็ปลูกเอง ได้กินซ้ำนี่พี่น้อง ปลูกบ่ค่อยอันนี่ดอก อยู่บ้านเฮา ยายก็มีซ้ำนี่ก็สิใส่ซ้ำนี่ล่ะเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยจ้ะก็โอเคเนาะจ้ะก็ หลังจากหั่นก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็เตรียมปิดแก๊สจ้ะพี่น้องเสร็จ พร้อมเสิร์ฟจ้ะเดี๋ยวเฮาอ่าไปตักใส่จานเสิร์ฟพร้อมกันเลยจ้า ตามไปจ้า
เป็นไดจ้าพี่น้อง สีสันน่ากินบ่จ้า นี่ละจ้าหลังจากที่ว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้าก็สิออกมาประมาณนี้เนาะจ้าเนาะเดี๋ยวไปตักใส่จานเสิร์ฟเลยจ้า ตามยายไปเลยจ้า เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้า เนี่ยละจ้าตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเนาะจ้ะเนาะ ก็สิได้ออกมารูปแบบลักษณะแบบนี้จ้า เดี๋ยวก็สิได้จัดใส่จานเสิร์ฟให้พ่อบ้านเนาะจ้ะเนาะ เป็นไดจ้าพี่น้อง เป็นไดน่ากินบ่จ้า โอเคเนาะจ้าสำหรับมื้อนี้ยายก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้า คันมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามให้ยายในเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า